ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว มื้อนี้พาคุณยายมาหาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา <laughs> คุณยายประมูล สาวสว่างพาแม่สาวสว่างมานาพี่น้องจ๋า ห่างจากบ้านสาวสว่างก็6 กิโลนี่ละ มาอีกตำบลหนึ่งพี่น้อง ภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่นาข้าวพี่น้อง เกี่ยวหล้าหมู่พี่น้อง ก็สิได้หมู่เพิ่นมาซอยเกี่ยว แล้วก็จ้างรถเกี่ยวพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่แดดพี่น้อง อากาศดี อากาศดีบ่มีแดด พาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาข้าวพี่น้อง <laughs> พาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาข้าว อยู่ป่าข้าวอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องจ๋า พากันมาแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้อง มาแต่เช้าๆ พุ้น นี่ก็บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าแล้วเด้พี่น้อง พาเลาะเบิ่งนาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาข้าว ยายลาวปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่งอยู่นี่ ต้นดอกแคบ่นี่ <laughs> เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้เป็นฮ่มให้พี่น้อง ยายมูลปลูกไว้ ต้นใหญ่แล้ว หาเลาะ หาเลาะเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นำท่งนำท่า <laughs> ข้าวก็งามอยู่พี่น้องจ๊ะ ฮวงข้าว บ่มีปูมีปลาปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันนั่น บ่ค่อยมีปูมีปลาปานใดล่ะ เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนแห้งแล้ว เข้ายามหนาวแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ ก็เลยบ่มีปลาปานใด <laughs> สมัยแต่กี้หลายแล้ว ปลาข่อนคันแทนา ปลาข่อนแจนา พามานั่งอยู่ป่าข้าวพี่น้องมื้อนี้ เงียบสงบดีเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แดดมื้อนี้ อากาศก็ดีอยู่ <laughs> อากาศก็ดีอยู่ บ่แดด ข้าวก็อยากก่องแล้วล่ะ ต้นข้าวก็มันลม เอาข้าวพันธุ์เตี้ยมา เอาข้าวพันธุ์เตี้ยมา มันเลยต้นบ่สูงปานใดพี่น้อง อ้ายสาวสว่างให้รถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยว <coughs> พามานั่ง พามานั่งเล่นอยู่ป่าข้าวมื้อนี้ เงียบสงบดีเนาะพี่น้องเนาะ เสียงคนคุยกัน <laughs> บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ทุ่งนาสาวสว่าง เพิ่นคุยกัน พี่น้องก็สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้พาคุณยายกับตาจื้นออกมาบันทอน ได้ปิ้งปลา ได้ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักถั่ว กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วก็เลยย่างเลาะ อากาศมันดีพี่น้อง มันบ่แดด มันบ่มีแดดพี่น้อง เงียบ เงียบสงบดี <laughs> น้ำก็บ่มีละ แห้งละ บ่มีน้ำเจีย ลางหม่องก็ล่มเป็นเวิ้งอยู่ เอา เข้ามาทักทายพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเนาะ มีเวียกหยังก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน <laughs> ของแต่ละคน แต่ละหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ พามานั่งอยู่ท่งอยู่ท่า อยู่กลางไฮ่นา กลางทุ่ง กลางทุ่งกลางท่า <laughs> เอา ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดกะให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า